พระเรานี่เป็นผู้มีหน้าที่อันเดียว จตุปัจจัยทั้งสี่นั่นน่ะประชาชนญาติโยมเขาเลี้ยงดูอย่างอุ่นหนาฝาคั่งทุกอย่างไม่มีอะไรสมบูรณ์สมบูรณ์ยิ่งกว่าพระนะพระนี่สมบูรณ์แบบนะไปอยู่ที่ไหนไม่ต้องทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวนเขาให้กินกุฏิกุฏางสร้างจนกี่ห้องกี่หับก็ได้แข่งเทวดาก็ได้ถ้าไม่ลืมตัวดีไม่ดีเทวดาตก สวรรค์ลงมาแล้วเพราะสู้ กุฏิกุฏางของพระที่หรูหราฟู่ฟ้าไปแข่งเขาไม่ได้นะเนี่ยจะหรูหราขนาดไหนพระเรานะมันลืมเนื้อลืมตัวเนี่ยสำคัญมากนะ จตุปัจจัยเขาให้กินทุกอย่างสวงจีวรไม่ต้องยากเขาหามาถวายการกินวันไปที่ไหนไม่อดอยากขาดแคลน จตุปัจจัยทายทานสมบูรณ์บริบูรณ์มารขาดตกบกพร่องแต่หน้าที่ของพระคือการรักษาศีลการเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาชำระจิตใจ ซึ่งมีแต่ภัยเต็มอยู่ในหัวใจได้แก่กิเลสออกโดยลำดับดับเท่านั้นเรียกว่าเป็นผู้มีหน้าที่โดยตรงในงานของพระเราให้พากันตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติตามหน้าที่ของพระอย่าบวชมาเล่ๆล่อนๆเอาจีวรครองหัวโล้นแล้วก็อวดศักดาตนว่าเป็นได้บวชเป็นพระดีไม่ดีพอออกจากโบสถ์มาเนี่ย มีคนหนึ่งจันไรคนจันไรคนดื้อเขาก็เอา สมุ เขาก็เอากระดาษเศษไปติด ย่ามให้เสียติดย่ามว่าไงนี่ท่านได้เป็นสมุแล้วนะว่าพอออกมานี่อาตมาเป็นสมุ อาตมาเป็นใบฎีกา อาตมาเป็นพระครู พอก้าวออกจากโบสถ์ไปอาตมาเป็นเจ้าคุณ พอก้าวออกจากโบสถ์ ไปถึงกุฏิอาตมาเป็นโสเบนายมนั่นมันพวกบ้ายศเข้าใจไหม ไม่ได้ศีลไม่ศีลไม่ทำอะไรติดตัวภาษากระดาษใครเขียนก็ได้ฟาดเลยจรวดดาวเทียมก็ได้ถ้าตัวไม่ดีแล้วทำยังไงมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะเพราะฉะนั้นจึงสร้างตัวให้ดีศีลธรรมอยู่ที่ตัวของผู้ปฏิบัติไม่ได้อยู่ที่กระดาษนะอย่าพากันไปตื่นกระดาษตื่นลมตื่นแรงอันนั้นท่านตั้งเอาไว้เพื่อชมเชยสรรเสริญให้มีแก่ใจในการปฏิบัติ หน้าที่การงานของพระเราโดยสมบูรณ์นั่นท่านไม่ได้ตั้งไว้เพื่อเป็นดินเหนียวติดหัวแล้วว่าตัวมีหงอนโออาฟู่ฟ้านะอย่าพากันเป็นบ้านะพระเรานะ เวลานี้พระเราเป็นบ้ากันมากทีเดียว ในวัดในวามีแต่ส้วมแต่ฐานของพระทางนั้นล่ะกิเลสไปสร้างส้วมสร้างฐานไว้ในที่อยู่ที่หลับที่นอนหรูหราฟู่ฟ้าไม่มีอะไรเกินพระนะ กิริยามารยาทแสดงออกมีแต่เรื่องกิเลสขับถ่ายอยู่ตลอดเวลาขี้ใส่ความโลภความโกรธราคะตัณหาเต็มอยู่หัวใจแสดงตลอดเวลานี่แหละคือส้วมคือฐานของพระเราที่ไม่สังรวมตัวเองลืมหน้าที่ของตัวเองเสียหมดไม่เกิดประโยชน์นะเพราะฉะนั้นขอให้มีศีลมีธรรมภายในใจศีลบริบูรณ์แล้วไปไหนไปเถอะ จนก็จนศีลไม่จน สมาธิปัญญาวิมุตติหลุดพ้นยิ่งเต็มหัวใจแล้วไปไหนสง่าผ่าเผยเลย คนไม่กราบไม่ไหว้เทวบุตรเทวดากราบไหว้บูชาตลอดไปที่ไหนเป็นขวัญตาขวัญใจทั้งประชาชนและเทวบุตรเทวดา ทั่วไปหมดนั่นละธรรมพระพุทธเจ้าไปไหนเย็นอย่างนั้นหรอกใครอยู่ที่ไหนเย็นหมดถ้ามีธรรมในใจ